ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่าถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดีดีคอนแทคสุดยอดผลิตภัณฑ์ค้ายดีอันดับหนึ่งในเอเชียด้วยนวัตกรรมนานโนเทคโนโลยีซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็วสารซานโทฟิลและคลายท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรืองจะเข้าไปบำรุงกอประสาทตาและสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟืนฟ้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทคช่วยบำรุงดวงตาเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตาอาทิจอประสาตาหลุดลอกตอหิน้อกระจกจอประสาทตาเสื่อมจอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวานสายตาพร่ามัวสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงตาบอดสีตาล้าจากการทำงานหนักผู้ที่ใส่คอนแทคเล่นเป็นเวลานานตาแห้งหุนในลูกตาเสื่อมเยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็นช่วยป้องกันจอตาเสือ่อมลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจกช่วยรักษาการรับสีของตาดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดี o n t แท t